สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ 12 ผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำวิงวอนเมื่อสังคมเสื่อมถอย ทุกวันนี้นะครับเราเห็นว่าสังคมเนี่ยเสื่อมถอยลงไปเยอะ นะครับโดยไม่รู้ว่าตัวเองค่านิยมกำลังผิดเพี้ยนไปจากความถูกต้อง พระคัมภีร์บทนี้เช่นเดียวกันดาวิดเนี่ยนะครับได้อธิษฐานขอพระเจ้าช่วยต่อสู้คนอธรรมเพราะว่าเวลานั้นสังคมนั้นเสื่อมทรามลงไป คนอธรรมมากขึ้น แล้วเขาก็มั่นใจว่าพระเจ้าเนี่ยนะครับฟังคำวิงวอนของเขาและพระเจ้าจะปกป้องคนที่เป็นคนชอบธรรม ผมอยากจะอ่านจากพระคัมภีร์ในข้อที่1ข้อที่2ข้อที่3นะครับบอกว่าข้าแต่พระเจ้าขอทรงโปรดช่วยเพราะธรรมิกชนไม่มีอีกแล้วคนสุจริตอันตรธานไปจากเหล่าของมนุษย์ทุกคนกล่าวคำมุสาต่อเพื่อนบ้านของตนเขาทั้งหลายพูดด้วยริมฝีปากป้อยอสองใจ ขอพระเจ้าทรงตัดริมฝีปากที่ป้อยอออกเสียลิ้นที่อวดอ้างการใหญ่นั้นด้วย พระคัมภีร์ตอนนี้กำลังกล่าวว่าอย่างไงครับพระคัมภีร์กำลังกล่าวว่า สิ่งแรก เมื่อสังคมนั้นถดถอย เราต้องขอพระเจ้าปกป้องตัวเรานะครับขอพระเจ้าปกป้องในข้อที่1บอกว่าขอโปรดช่วยธรรมิกชน เพราะว่าอะไรครับธรรมิกชนไม่มีอีกแล้วเขามีความรู้สึกว่ามันพระองค์ต้องช่วยเขานะเพราะว่าถ้าพระองค์ไม่ช่วยพวกเขาไม่มีที่ยืนแน่นอน ขอบคุณพระเจ้าครับเช่นเดียวกันเราต้องขอพระเจ้าปกป้องเราไม่ใช่ปกป้องเฉพาะร่างกายปกป้องวิญญาณจิตใจที่เราจะไม่ไปหลงตามโลกที่เต็มไปด้วยความเสื่อมถอยนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อ3ข้อ4ได้พูดถึงสังคมที่มีการป้อยอลิ้นที่มีการอวดอ้างการใหญ่ ปัจจุบันนี้การป้อยอการ พูด มดเท็จการหลอกลวงกันมากขึ้นในสังคมปัจจุบันนี้การประจบสอพอได้ดีด้วยปากก็เยอะทีเดียว และพระคัมภีร์กำลังสอนในตรงนี้นะครับบอกว่าเราจะเห็นสังคมแบบนี้มันมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งเราเองเนี่ยครับต้องระมัดระวังโดยเฉพาะยิ่งปัจจุบันนี้เป็นยุคที่เราใช้อินเทอร์เน็ตกันเยอะมันเป็นสังคมหลอกลวงส่วนใหญ่นะครับดังนั้นเองเราต้องระมัดระวังข้อมูลต่างๆและขอพระเจ้าปกป้องเราที่จะไม่กลายเป็นเหยื่อสิ่งเหล่านั้น ในข้อที่8นะครับผู้เขียนเนี่ยนะครับ รู้สึกหนักใจนะครับที่สังคมนั้นพากันยกย่องคนที่ทำผิด เห็นว่าคนทำผิดทำบาปเนี่ยนะครับเป็นเรื่องปกติ สำหรับคริสเตียนต้องมีค่านิยมถูกต้องนะครับต้องระมัดระวังจะไม่ไปยกย่องคนผิดอันที่2ครับก็คือขอวางใจในการปกป้องของพระเจ้าในข้อที่5เขาได้กล่าวว่าพระเจ้าตรัสว่าเราจะลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เพราะคนยากจนถูกข่มเหงคนขัดสนคร่ำครวญพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าจะทรงจัดเตรียมที่ปลอดภัยซึ่งเขาอยากจะไปอยู่ ข้อที่5เนี่ยนะครับผู้เขียนได้เน้นว่าแม้สังคมจะเสื่อมโทรม และพระเจ้าเองเนี่ยนะครับพระองค์จะต้องจัดการกับสังคมแบบนี้แน่นอนและพระองค์จะทรงปกป้องคนชอบธรรมเอาไว้จะดูแลเขา ดังนั้นเองขอให้วางใจพระเจ้าครับแม้ว่าสังคมจะเสื่อมถอยแต่เราจะต้องขอการปกป้องจากพระเจ้าและวางใจพระองค์ ลูกๆของเราหลานๆของเราอยู่ในสังคมแบบนี้เราต้องขอพระเจ้าช่วยประการที่3ครับก็คือขอให้ยึดมั่นในพระวจนะของพระเจ้าข้อที่6บอกว่าพระดำรัสของพระเจ้านั้นเป็นพระดำรัสที่บริสุทธิ์เป็นเหมือนเงินหลอมให้บริสุทธิ์ในเตาไฟบนแผ่นดินแล้วถึง7ครั้งพระคัมภีร์กำลังบอกให้เรารู้จักคุณค่าของพระวจนะว่าท่ามกลางสังคมที่หลอกลวงยังมีพระวจนะที่ไม่หลอกลวงและพระวจนะนั้น บริสุทธิ์ยิ่งอยู่ใกล้สิ่งที่บริสุทธิ์เท่าไหร่นะครับเราจะเห็นความแตกต่างกับสิ่งบริสุทธิ์กับสิ่งที่ดูเหมือนบริสุทธิ์เหมือนกับผ้าขาวที่ขาวสะอาดกับผ้าขาวที่มีสีเหลืองๆเนื่องจากใช้มานาน ยิ่งเราอยู่ในสังคมในโลกนี้และเราอยู่ใกล้พระวจนะเราจะสังเกตและเห็นชัดว่าอะไรคือสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยยิ่งขึ้นดังนั้นเองเมื่อเราสังคมเสื่อมถอย 1. ขอพระเจ้าปกป้องชีวิตของเรา 2. วางใจในการปกป้องของพระเจ้า 3. ขอให้ยึดมั่นบนหลักพระวจนะของพระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ